สวัสดีครับนานาครับ จากกระทู้ที่เห็นอยู่ในเพจของ Mu 7 ของเรานะครับ หลายๆท่านถามเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟ ของบรรดาแผงสวิตช์นะครับข้างคนขับแบบนี้ครับหลายๆท่านคงจะหลอดขาดหรือดับไป วันนี้ช่วงที่เราว่างๆช่วงที่เราต้องพักอยู่บ้านเรื่องของ โควิด -19 นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟกัน ตอนนี้ผมรื้อแผง control ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาจากประตูนะครับ นี่เรามาดูข้างหลังว่ามันมีอะไรตรงไหนที่เราจะเปลี่ยนหลอดไฟบ้าง หลอดไฟเดิมมันคือลักษณะแบบนี้ครับ นะครับ มันจะมีอยู่2อันแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตว่า หลอดอันเนี้ยนะครับ มันขาดแล้ว จะเป็นสีดำๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้เรามาดูหลอดของมันหน่อยนะครับ หลอดของมันหน่อย ว่ามันมีหน้าตาแบบไหนให้เลือกซื้อนะครับ หลอดที่เราซื้อมาเนี่ยเขาเรียกว่าหลอดหน้าปัดนะครับ ขนาด 12 โวลต์ ขนาด 12 โวลต์นะครับ หลอดหนึ่งตกประมาณ 10 บาทถึง 15 บาท ซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราจะซื้อก็คือ ถ้าซื้อมาพร้อมฐานแบบนี้เลยก็อยู่ประมาณ 35-40 บาท ที่เรามา เปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนหลอดไฟกัน ผมมีข้อสังเกตนิดนึงคือหลอดไฟของเดิมนะครับ อันนี้หลอดไฟของใหม่สังเกตว่ามันจะเล็กกว่ากันนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเราใช้ได้ ตอนนี้เรามาเริ่มเปลี่ยนหลอดไฟกัน เราใช้ไขควงนะครับไฟเล็กๆ งัดลวดนะครับ งัดเส้นทองแดงที่เขาผูกไว้ เรางัดออก นะครับ งัดออกแล้วแกะออก ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ นี่ผมได้งัดไปบางส่วนแล้วเพื่อความรวดเร็ว นะครับ งัดออก แล้วก็ดึงออกมานะครับ นะครับแล้วเราก็ดึงหลอดไฟออก นี่ก็เหลือแต่ฐาน นะครับเหลือแต่ฐาน ตอนนี้เราก็จะเอาหลอดไฟอันเนี้ย ที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยที่จะมาเปลี่ยนนี่ครับ จะเสียบแทนเข้าไปข้างในจะเห็นว่าจะมันมีรูเล็กๆ2อัน เห็นไหมครับ ใส่ท่อเส้นทองแดงเข้าไปฝั่งละ1อัน ครับเดี๋ยวครับเราใส่ก่อนเห็นไหมครับพอใส่เข้าไปฝั่งละ1อันแล้ว เราก็ดึง ลงมาให้จม นะครับดึงลงมาให้สุด แต่ นะฮะนี่แหละครับ ถ้าบางท่านอาจจะใส่ไอตัว พุ่มนี้ก็ได้ครับพุ่มสีนี้ก็ได้จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ สำหรับผมคิดว่าผมไม่ใส่เสร็จปุ๊บเราก็ ดูตามร่องบากของเขาครับ ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ม้วนขึ้นมา แล้วก็พันไว้ ผมจะพัน2รอบนะครับกันหลุด นะครับ นี่แค่นี้เอง เห็นไหมครับทำอีกครั้งหนึ่งดูนะครับ มันจะมีร่องบากแล้วดึงให้ตึงดึงขึ้นมาแล้วก็ม้วน นะครับแล้วก็ม้วน ไว้ นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่เราจะเห็นว่ามันยังเหลือปลายอยู่ ยาวเกินไปเราก็ตัดออก จริงๆจะสามารถตัดออกก่อนก็ได้แต่ผมกลัวพลาด นะครับตัดออกไป กลัวว่าตัดก่อนแล้วมันเดี๋ยวจะสั้นเกินครับยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับเป็นมือสมัครเล่น ตัดออกไปนะครับตัดออกเสร็จปุ๊บ เราก็ดูงานของเราให้เรียบร้อยหน่อยนึง จัดตกแต่งให้เข้าที่เข้าทาง นะครับจัดตกแต่งให้เข้าที่เข้าทาง แล้วเราก็พับเก็บ นะครับพับเก็บเข้าไปให้มันเรียบร้อย แล้วก็พับเก็บ นี่ครับพับเก็บให้เรียบร้อยเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยนี่เราก็พร้อมที่จะใส่ละนำกลับมาใส่ เข้าไปนะครับ และใช้ไขควง เขาจะมีล็อกของเขานะครับใส่ให้ดีแล้วหมุนปิดเป็นอันเรียบร้อยนะครับ สำหรับฝั่งนี้ เป็นอันที่ผมได้เปลี่ยนหลอดไฟไว้แล้วนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันค้างอยู่ครับ ถ้ามีเวลาและมีอุปกรณ์พอนะครับตอนที่เราถอดออกมาแล้วเนี่ยไอ้ตามหน้า contact ทั้งหลายเนี่ยฮะเราใช้สเปรย์ที่สำหรับล้างหน้า contact อย่าใช้โซแนกนะครับต้องใช้เป็นสเปรย์ล้างหน้า contact มาฉีดนะครับฉีดล้างทำความสะอาดซะหน่อยนะครับเพื่อการใช้งานที่ดีขึ้นเหมือนการเราบำรุงรักษาเขา ครับเนี่ยเสร็จแล้วครับ สองฝั่ง เราใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้เราก็ใส่หลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ถึงช่วงที่เราต้องไปประกอบกับเหมือนเดิม ตอนประกอบเนี่ยไม่ยากนะครับแต่ที่จะยากก็คือตอนถอด นะครับตอนถอดให้พึงระวังนิดนึงเนื่องจากว่ารถ Isuzu Mu 7 เนี่ยหลายๆของน้าๆหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีอายุเกิน10 ปีแล้วนะครับการถอดเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า เมื่ออายุมันเยอะอุปกรณ์ก็เริ่มเสื่อมโทรมนะครับมันก็จะเริ่มจะแตกจะหักง่ายเพราะฉะนั้นเวลาถอดให้ระวังนิดนึงของผมถอดมาก็กิ๊บหักไปตัวแล้ว นะครับตามสภาพตามอายุของมันนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรหักไปตัวยังมีตัวอื่นที่จะพอล็อกได้นั้นต้องระวังกันหน่อยนะครับต้องระวังกันหน่อยนะครับ โอเคคาดว่าคลิปสั้นๆอันนี้น่าจะช่วยให้เราพอที่จะทำเองได้ในช่วงที่เราหลบโรคภัยโควิด -19 ยังไงผิดพลาดยังไง ติชมกันได้นะครับขอบคุณมากครับ